มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน อย่างกับเทพธิดา ญาญ่าลุคนี้ดีต่อใจ เป็นนางเอกสาวผู้นำเทรนด์การปลูกกระแสปลูกต้นไม้ในบ้านนะคะสำหรับญาญ่าอุรัสยา สเปอร์บัน ที่ตอนนี้สะเทือนไปทั้งวงการต้นไม้ โดยเธอหลงใหลและก็ชื่นชอบในการปลูกต้นไม้เป็นพิเศษไปซะแล้วค่ะ ซึ่งทำเอาตอนนี้หลายคนต่างมอบตำแหน่งเจ้าหญิงแห่งวงการต้นไม้ให้กับเธอไปเลยนะคะ กลายเป็นอีกหนึ่งสาวผู้กำหนดเทรนด์ต้นไม้สำหรับญาญ่าอุรัสยา ที่ช่วงหลังมานี้เจ้าตัวอินกับการปลูกแล้วก็ดูแลต้นไม้เอามากๆค่ะ แถมยังเป็นสาวที่ชอบแต่งตัวใสๆ แต่งหน้าน้อยๆ มองทีไรก็สบายตา และมีเซตแฟชั่นสบายๆคู่กับต้นไม้แล้วก็ธรรมชาติออกมาให้เห็นกันอยู่บ่อยๆค่ะ ล่าสุดนะคะสาวญาญ่าก็ได้เผยภาพล่าสุดกับลุคผมดัดลอนคลายแล้วก็หน้าม้านะคะ แล้วก็มีชุดเดรสสีขาวสวยละมุนท่ามกลางดอกไม้ต้นไม้ และแน่นอนค่ะเจ้าตัวแต่งหน้าเบาๆ แต่ว่าเน้นเมคอัพไปที่ตาเข้มๆ บอกเลยนะคะว่าสวยงามของจริงไม่จกตาอย่างกับเทพธิดาแห่งพงไพรค่ะ สวยและน่ารักจริงๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก Viral Fit Pro ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ